คุณพี่รู้หรือยังตอนเนี้ยซูซูกิของเราจะมีรถใหม่นำเข้ามานะ
อืมค่ะฝันเหรอคะฝันเหรอคะฮัลโหล
ฟังก่อนฟังก่อนนี่จากวงใน
ยังไง
รถรุ่น Suzuki Fronx
โอ้ ที่เปิดตัวต่างประเทศอะนะโอ้ย่ข้าวพี่จะบอกให้นะน้องอ่อนประสบการณ์
ใช อืม
พี่นี่ทำมาแกเห็นไหมเซโอเป็นไง
อ่า
ขายกันฉ่ำในไทยสวิปอะไรใหม่ๆที่เปิด
ผิดหวัง
แล้วพี่ทำซีรีส์เป็นสิบซีรีส์ว่ามาแน่นอนมาไม่มาไม่เป็นสิบสุดท้ายเป็นไงลูกค้าจองมา
อะถอนจอง
คืนเงินจองลูกค้าเอาอะไรแกไปเอาค่ะเพื่อแกผิดแล้วผิดแล้วอย่าคาดหวัง
ก็เข้าใจก็ก็จากจากประสบการณ์แบบคนผิดหวังเนาะก็ต้องผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาแต่อันนี้ไม่โกหกค่ะไม่โมเมมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ข่าวจริงค่ะ
มันไม่มา
จากวงใน
อะไร ใครยืนยันชาชาวเน็ตหรืออะไรขอตัวตนแบบชัดเจนจ้าจะมาแบบ
ก็มีทั้งแบบชาวเน็ตเนาะเขาก็ดูรีวิวมาจากต่างประเทศว่าจะเข้าไทย
อ่า
แล้วก็ยูทูบเบอร์ของคนไทยไปรีวิวถึงอินโดนีเซีย ว่าเข้าไทยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคืออ่าทางสำนักงานใหญ่นะคะ ก็ส่งเอกสารมาหา dealer แล้วว่า เดือนหน้าไปทดลองขับและดูรถจริง
อืม
Suzuki Fronx
เหลือจะเชื่อ อะอะถ้ามาถามเลยเหอะ Suzuki Fronx เนี่ยมันจะมารุ่นไหนบ้างเพราะว่าที่ต่างประเทศฉันก็ดูรีวิวมาบ้างแต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมาไงฉันก็เลยไม่ใส่ใจแต่ถ้าข้าบอกว่ามาอะจะมารุ่นไหนบ้าง
อือหือ อันนี้ก็คือไปศึกษามาเนาะก็คืออยากให้มาจริงๆเพราะว่าอยากขายเราก็คือแบบอ่าอยากขายรุ่นใหม่บ้าง
เออมีความรู้
อยากมีรุ่นใหม่มาบ้าง คือทำงานมาตลอดมาเถอะอืมก็
ตั้งแต่เป็นเซลล์ซูซูกิมาก็ยังไม่มีรุ่นใหม่เลย
ใช่ก็
ลูกค้าก็รอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ซูซูกิเนี่ยจะมีรุ่นใหม่ซึ่งพี่เลยบอกว่ามันไม่มีไงแล้วไหนจะโรงงานปิดอะไรอย่างงี้จะมีได้ยังไง
อ่าฮะ มาแน่นอนจากอินโดนีเซียนะคะ เป็นรถนำเข้าก็อย่างที่รู้ก็คือโรงงานเราปิดแล้วไง
อ่าฮะ เออ
มันก็ต้องมีรถใหม่ๆเข้ามามันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้คุณพี่
อะแล้วมีจะมีกี่รุ่น
อะ ก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด3รุ่นนะคะ ก็คือตัวเริ่มต้นราคาเริ่มต้นที่ห้าแสนหกหมื่นกว่าบาทเอง
อ่าฮะ อืมเราก็ต้องสวิตช์ไปเหรอ
ก็มันต้องแพงกว่าสวิฟอยู่แล้ว
เออ
ต้องแพงกว่าอยู่แล้วอืมเพราะว่าสวิฟเราเครื่องพันสอง
อะ
Fronx พันห้าเลยอืม
แล้วถามหน่อยว่าแล้วอะไรมาว้าวอะว้าวตรงไหนคือแบบอะ
อะ option คือจัดเต็มนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น
อืม
ดูสิรุ่นไหนมีบ้าง Celerio ตัวท็อปยังเป็นอืมเป็นไฟไฮโดรเจนอยู่เลย สวัสดีค่ะ ค่ะ มีค่ะคุณลูกค้า
ฝนตกแน่
มีค่ะ อ๋อโอเคเดี๋ยวขออนุญาตโอนสายนะคะ ถึงไหนแล้ววะพี่
ฟ้องอะไรวะไฟหน้าโปรเจคเตอร์อะไรครับ
อ่ะแล้วก็อะไรอีก
แล้วตัวท็อปแล้วแล้วคิดแบบว่า โอ้โห ว้าว แบบสู้คู่แข่งเพราะว่าแกคู่แข่งแบรนด์อื่นยังเห็นโอ้โห
อืม
ฟังก์ชันแบบ โอ้โหจัดเต็มร้อยแปดพันเก้าแล้วซูซูกิอะไรยังไง
จัดเต็มเนาะ ตัวท็อปกล้องรอบคันค่ะเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ360จ้า
อ่า อื ม
จัดเต็มเกิดมายังไม่เคยเห็นของซูซูกิอันนี้คือรุ่นแรก
ความปลอดภัย ความปลอดภัยคือจัดแบบเนาะ
เกิดแน่นอน อืมจัดเต็มเกิดแน่นอนมาแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอน
ทำไม อืมอ่ะป้าภาวนาขอให้มาจริง ๆนะคะ
อ่ะเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะมา
แต่ฉันน่ะ เป็นความได้ประสบการณ์นะน้องค่ะต้องเข้าใจว่าพี่ทำงานนะเออ
ก็เข้าใจคนผิดหวังมาก่อน
คือพี่ก็สามารถแบบบอกเลยว่าพี่เนี่ย ให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าแกบอกมีราคายี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เอาแก
อืม สำหรับข้าวก็คือพันเปอร์เซ็นต์
อื
มาแน่นอน
มมันด้วย
อืมมันมากทีมใครคะทีมใคร
อ่า อ่าทีมใคร แล้วลูกค้าล่ะคิดว่าจะทีมใครมา
หรือไม่มา
น้องข้าวคือฟังข่าวว่ามา แต่แพนด้วยประสบการณ์ที่แบบเสพข่าวมาหลาย ๆ รุ่น New c e l e r i o บ้างล่ะสวิฟนู่นนี่นั่นที่ขายตาม
อืม
สุดท้ายก็ไม่มานะคะ
อืมโดนลูกค้าด่าด้วยไม่อยากโดนลูกค้าด่าแล้วใช่ไหม
อ่า ไม่อยากจะทำแล้ว แต่ถ้าเชื่อแพลวลูกค้าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อืมแต่ถ้าไม่เข้าจริงๆด่าเข้าได้เลย
เออ แต่ถ้าเข้ามาก็
ยังไงก็มา
แต่ถ้าเข้ามาก็ไม่ต้องมาด่าแพ้แล้ว <laughs> ก็มาซื้อนะคะ ก็ฝากกดติดตามถ้ามาจริงก็ดีใจ่กับเอ่อ
อืม ใช
FC เนาะแฟนเอ่อลูกค้าที่เป็นแบบแฟนคลับของ Suzuki ที่ลดราคาดีแล้วก็คุณภาพนะดีนะก็ถือว่าเป็นเอ่อข่าวดีสำหรับลูกค้าแล้วกันนะคะลองคิดดูว่าถ้ามาเนี่ยจะอยู่ในราคาเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ
แล้วลูกค้าจะเลือกเป็นรุ่นไหนนะคะเราคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเอ่อความคิดกันนะคะ
อือหือ ความคิดกันได้ ค่ะ โอเคงั้นเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ